แบบนั้นนะไม่ควรทำขายของให้คนที่ไม่อยากได้คุณควรจะขายของให้คนที่อยากได้เท่านั้นขายของอะไรที่มันต้องการเป็นที่ต้องการเท่านั้นอย่าไปยัดเยียดจำไว้อย่าไปยัดเยียดผมจะไม่มีทางขายอะไรยากๆเด็ดขาดมีปิดมันบุกี่คอร์สแล้วบอกก่อนเลยเพราะอะไร ถ้ามีคอร์สไหนที่ดูแบบ เฮ้ยขายยากๆไม่ทำแล้ว เพราะมันไม่มี demand เรื่องอะไรไปยัดเยียดเขาใช่ไหมอย่าลืมทุกคนไปลงทะเบียนมาเจอกันนะครับวันที่แปดมีนาคมนะครับมาเจอกัน แปดร้อยเก้าสิบล้านจากการตื่นรู้ บอกทีมงานของผมนะครับตอนนี้ราคายังพิเศษอยู่ Super วี ไอ พี เก้าหมื่นเก้าพัน ซื้อเป็นแพ็คคู่ยิ่งได้ราคาดีนะครับแพ็คคู่กับ อีบุ๊ก เดี๋ยวได้เลยถ้าใครต้องการที่จะหาเงินได้ตลอดชีวิตเป็นครูสอนแล้วแบบเก่งขึ้นตลอดชีวิตไม่มีอาชีพที่ไม่หายไปไหนเลยอาชีพที่แบบรุ่งเรืองตลอดแล้วคุณเก่งขึ้นตลอดและสร้างแสงสว่างให้คนได้ตลอดแล้วคุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณได้ตลอดเลยมาเรียนคอร์สนี้นะครับทุกคนแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ